ถ้าหากว่าตั้งแต่แรกเกิดอะค่ะบางทีถ้าตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ค่ะถ้าเกิดว่า ไปฝากครรภ์ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วก็ ทราบว่ามีความผิดปกติอะไรแล้วเราป้องกันตั้งแต่ณตอนนั้นน่ะค่ะมันก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้ป้องกันการเกิดลูกที่พิการได้ค่ะ ส่วน สาเหตุความพิการอื่นๆอย่างเช่นการใช้รถใช้ถนนแน่นอนค่ะถ้าเกิดเราขับรถโดยไม่ประมาทใช่ไหมคะอุบัติเหตุก็ไม่เกิดหรือว่าเราสวมหมวกกันน็อคเราคาดเข็มขัดนิรภัยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยลด การเกิดความพิการได้ถ้าหากว่าเป็นความพิการที่เกิดจากโรค NCD อย่างเงี้ยอันนี้คือสำคัญมาก ถ้าหากเรารู้ตัวเองและป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นโรคเหล่านั้นได้ก็จะดีค่ะพวกอาหารการใช้ชีวิตประจำวันการออกกำลังกายการพักผ่อนที่เพียงพอพวกนี้ถ้าเราปฏิบัติตัวเองได้ถูกต้องค่ะตามหลัก สุขอนามัยมันก็จะลดอัตราการเกิด NCD ได้แต่ถ้าหากเกิด NCD แล้วเราก็ควรที่จะรู้ตัวว่าเราจะป้องกันตัวเองยังไงให้ควบคุมโรคให้อยู่ในภาวะที่ปลอดภัยนะคะไม่เป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดความพิการอย่างเช่นคนเป็นเบาหวานก็จะต้องปฏิบัติตัวเองให้ถูกต้องรับประทานยาให้สม่ำเสมอค่ะควบคุมระดับน้ำตาลให้ดีค่ะจริงๆคนอายุมากทุกคนที่เราเห็นก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะพิการไปทั้งหมดใช่ไหมคะ ทุกคนที่สูงอายุแน่นอนมีความเสื่อมอยู่แล้วแต่หากเรารู้จักวิธีการปฏิบัติตัวค่ะเราก็จะป้องกันไม่ให้เกิดความพิการได้ค่ะ